พี่น้องคือโพดแท้ พี่ฝุ่น เดินทางต่อพี่น้อง เพราะว่าบอนเมื่อกี้นี่น่ะบ่มีเน็ตมีแต่ สามจี เรียบร้อยพี่น้องได้เสื้อคนละโต นี่ ควายเนาะพี่น้องเพิ่นกำลังสิออกลูกนี่เพิ่นก็เลยมาผูกไว้อัน มาผูกไว้กินเพื่องอยู่นี่ นี่ล่ะพี่น้องของแซ่บที่แม่หวาตามหามาแสนนานเนาะก็คือปลากระทงนี่เลย เอาไปเล่น เอาไปเล่นเองเลยไหมวะ เอิ้นตำรวจจับเนี่ยพี่น้องอัดสี่ <laughs>
น้องโตเกียวสิพาไปเบิ่งน้องชายหล่าของแม่หวาเนาะพี่น้อง กะเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆบ้านกับป้าทานี่แหละพี่น้องเฮากะเอิ้นเพิ่นมาเนาะสิเอาเสื้อผ้าให้เพิ่นแล้วก็สิเอา เงินให้เล็กน้อยเนาะพี่น้องก็เป็นเงินนงน้อยแสนหนึ่งน้องโตเกียวแสนหนึ่งเนาะพี่น้องก็เป็นสองแสนเดี๋ยวสิเอาให้น้าบ่าวเลยพี่น้องน้องชายแม่เนาะแล้วก็เสื้อผ้าปะ มา แล้วก็สิเอา เครื่องให้ มีอันอันนี้นะบ่าวแพรอาบน้ำ เสื้อยีนอาจับเบิ่งนู้นนะบ่าวคักได้นี่เสื้อยีนคือนะบ่าวใส่นี่ ซุปเบิ่งรถนะบ่าวเอ้ย ป้าพี่น้องเบิ่งนี่ คือเสื้อตัวบ่าวอ้ายใส่เลยนี่ค่ะ งามงามพี่น้อง ใส่กระดุมอันนี้พร้อม
งานไอ้ข่าวเอ้ยได้ละฮะค่ะ
ได้หลายโตพี่น้อง
ได้ไปบุญไปท่านะไอ้ข่าวเอ้ยคักละฮะ
นี่ พี่น้อง มีเครื่องหลายโตมีแต่เครื่องดีๆเครื่องคักๆเขาเอามาให้เพิ่นเนาะเลือกแล้วเรียบร้อยพี่น้องอันนี้ตุกน้ำแม่หวาเอานะเบ้า
โอ้ย เออ มีตัวงามไอ้ข่าวเอ้ย
แล้วก็เงิน เงินหลานโน่งให้แสนหนึ่งเฮาให้แสนหนึ่งเป็นสองแสนเอาให้นะบ่าวไว้ซื้ออยู่ซื้อกิน
เออ
บ่ได้นี่มีจัดเลยเนาะ
เออให้ข้ามือเลยล่ะ
บอกอายเพิ่นกับบ่มีบอกอายกับบ่มีเดี๋ยวนี้ฮะ
คักไอ้ข่าวเอ้ยงามละฮะ
หาเงินเลี้ยงลูก
เออ
บอกอายค่ะ พี่น้องเฮาสิเอิ้นเพิ่นว่าจังใดนี่ประทาเพิ่นบอกให้เอิ้นสาวสอบว่ะ
บ่แล้วก็บอก
ไม่ข้าชอบไม่ข้าชอบ
เออเออ
ไม่เท่า
แหละ
ไม่เท่าล่ะเออ
สอบเนาะ เฮา
ชอบ
ไม่เท่าซอ
กับบ่ฮู้แนวสิเอิ้นอะไรไม่เท่าสอบ
ไม่ข้าล่ะ
ไม่เท่าสอบพี่น้องอันนี้ก็เสื้อเนาะ
เออ อ่า อ่า
ตัวที่มันคือคือเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเลือกแล้วเรียบร้อยนี่ประทาเป็นคนเลือกให้
อ่า <laughs> อ่า
นี่ สิเอาให้เพิ่นเลยเนาะพี่น้องอ้าว
เออเอาขอมกขอบใจเด้
เพ่เพ่มือ
อมาพี่ไอ้มานี่ ขอมกขอบใจน้ำเพิ่น เพิ่นก็เป็นหลานล่ะ
แม่น
เออนี่ก็พี่น้องเดียวกับอันประธานแหละเพิ่นเป็นหลาน
อันนี้ได้สาเป็นไผสาประทา
เออ
สาวลี่นี่
เออ
สา
ก็
กับน้องค่อย
วลี
สาว
ล่ะนี่ก็ดี
สาวลี
น้อง
เออโอ้ย
น้องน้องของไม่เท่าสอบ
อยู่น้ำนี่แหละเพิ่นนี่แหละ
ลาวแล้วก็อยู่น้ำนี่ล่ะเป็นเท่าท่าก็อยู่น้ำเท้านี่ล่ะ
บ่มีภัยก็อยู่นำแท้เฮานี่ล่ะเออ
แม่น
แต่ละมือแต่ละวันนี่
มีแต่แท้เฮาเบิ่งอย่าเฮ็ดลูกเบิ่งเบิ่งเบิ่งผู้เบิ่งผู้
ป้าเพิ่นก็อยู่น้ำหมู่น้ำผู้อยู่น้ำ
เอออยู่นี่แหละ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งผู้เออเบิ่งผู้
บ้านน้ำเมืองพี่น้อง
เออขอมกขอบใจน้ำเพิ่น
ผมขอบใจหลายๆเด้
ลูกหลานมาก็บ่ได้ป้าบ่ได้ทิ่ม
อความดีใจ บ่ได้ป้าบ่ได้ทิม
เขาเบิ่งเขาคอยอยู่
เพิ่นลาวก็อยู่ไปนี่แหละลาวก็อยู่ในนี่แหละสองสามหลังคาเฮือนนี่แหละ
เออขอบใจละลายเออ
มีไผเด็กกันนี่แหละไปเลยเนาะนะบ่าวนี่
เออ อ่ะอย่าให้ให้เบิ่งผู้เบิ่งผู้เบิ่ง
ส่วนอันนี้สิเอาให้ป้าทาเนาะพี่น้อง
เบิ่งกองผู้
หลานโหน่งให้แสนห้าเฮาให้แสนห้าเป็นสามแสนให้ป้าทาไว้ซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้องอ้าว
เอออ่ะ เอออ่ะ เออ อ่ะเบิ่งถ่ายประทาดู
เออ
ให้ป้าทา
เออ
ขอบใจเด้อลูก
พี่น้อง
เออ
หลานเอาเงินเอา
โดย
เออ
คำให้
ให้หังให้มี
ข้าวทาให้หังให้
ให้หางให้มี
เ
มีให้ไปพึ่งพาลาย
ต่อไปให้เบิ่ง
ออ
ให้ได้พึ่งพาลา
ลูกเด้
อยู่ดีมี
อี
อ
แห้งเบิ่งพ่อเบิ่งแม่กุ้มพ่อ
โดย
ให้เบิ่ง
กุ้มแม่กุ้มเอ้อกุ้
ให้
โดย
มน้อง
แยง
สาธุ
แม่เพิ่นก็ไปวัดยังบ่มาพี่น้องลงไปจังหันมื้อเช้านี้เพิ่นก็สินั่งลมลิ้นกับหมู่คู่
อืม
เออ
เพิ่นหั่นล่ะบ่เห็นกันหลายปีเนาะ
ถ้าเด้อเลือกชื่อไอ้บักน้อยกันเด้อ
นี่หลานเพิ่นนี่พอมาเป็นตาสร้างมาเร็วๆละเอามา
อ่ามานั่งพี่
ไปยืนอยู่พุ่นไปลูก
เอานี่
มานั่งพี่ไอ้
ไปเด็ก
มาเอาเสื้อนี่
จะได้เสื้อ ไอ้เสื้องามนี่ลูกเอ้ยเพื่อนเอาเสื้อมาให้ปู
เอาเสื้องามนี่
เออเอายกเอาไปลูกเอ้ย
เอา
ยุกเอาลูกกอดเอา
เอาจับเอา
ยกเอาเอ
โอ้ยบอกไอ้ได้เสื้อ
เออแก้ม
อเออ
งาม
แก้มแตกแล้ว
เรียบเลี้ยว
กองเบิ่งกอง
พี่น้อง
ไปลูก
บ่รู้ผู้
พี่พี่มาเบิ่ง
บายบายบาย
เดี๋ยวเบิ่งกองเอา
เพิ่นพี่
บายเร็ว
ไปบายเถอะมือบักล่าอะ
บายบายแม่ลูกบายบาย
บายบาย
นี่บายบายนี่ลูกบายบายนี่
บาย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 
<laughs>
บายบายเออ
ยังเว้าบ่เป็นเด้อพี่น้องเพิ่นยังเว้าบ่เป็นยังน้อย
เออ
สื่อแนวใดสื่อแนวใด
อยู่ ซื้อหยังล่ะซื้อหยังเกาะ
ซื้อเพ
ซื้อเท้าเพม
ม
ซื้อเพมพี่น้อง
เออเพม
โอ้
จับไปได้ลูกไว้เครื่องมัน
เกิดมา
พี่น้อง
ได้งามจะได้ไหนเพื่อนเอาให้นะ
เกิดมาแต่ไทยผู้ไหนไหน
เครื่องเอามาแต่ไทยไม่ได้ลูกเอ้ยเครื่องคักได้
สื่อเพมภาษาลาวภาษาไทยเอิ้นว่าเฟมเลยนี่สื่อ
เออแม่น
เออเออ
เฟม
แม่น
แม่ละ
ภาษาไทยโอ้ลิ้นรถบ่ปะเลยรถเขียวเพิ่นนี่
คนไทยละไทยซื้อให้หาน้องเพมนะ
นี่พี่น้อง ไป
เอิ้นตำรวจจับเนี่ยพี่น้องอัดสี่ <laughs> อัดสี่ ลากมาพี่ก่อนมาเอาขนมก่อน เอาอันวัยรุ่นอัดสี่มาแล้วพี่น้อง
<laughs>
ที่เจ้าหูอยู่บอกว่าอัดสี่ตำรวจสิจับ ฮะ
พันโอ้พี่น้อง คือบังเอิญแท้สีรถสีเจ้าเบิ่งสีรถนี่เข้ากับสีขนมเลยอ่า
เอา
เนาะ บังเอิญนะลีพี่น้องเบิ่งนี่เอาละเอาขนมไปกินเอา เอาเอาขนมไปกินโบได้แล้วโบหาพี่น้องโน้มาเอาแม่คิดบอก พี่น้องก็สิเอาขนมวันนี้มาให้เด็กน้อยกินเนาะคือน้องโตเกียวมักกินเนาะมันอร่อยก็เลยเอามากินเอามาเอาไหมล่ะ น้องโตเกียวมักกินเพราะว่ามันแซ่บพี่น้องก็เลยซื้อมาฝากเด็กๆเนาะอ้าว
แต่ละคนสื่อแนวไหนนี่
ซื้ออย่างก็ลาลืมแต่ตอนนั้นเคยบอกอยู่เนาะ
ชื่อโบ
อันนี้นะผู้นี้
โบ
โบเจ้าเลยจ้ะ ซื้อนัดอันนี้จะโบอันนี้จะ
เนียเนีย
ฮะ
ชื่อเนีย
ซื้อนี่อ่ะพี่น้อง
โอเค สิพาเดี๋ยวไปเล่นบุญบ่
ที่พากันไปใส่นี่
ไปวัด
ไปวัดไปไปไปพร้อมกันเลยพี่น้อง
โอเค
เดี๋ยวนี้เพิ่นพัฒนาแล้วจากเปลี่ยนจากรถถีบเปลี่ยนจากจักรยานมาเป็นรถถีบไฟฟ้าเนาะ เฮาก็สิยืมรถหลานพี่น้องไปรถไฟฟ้านี่แหละ ไป ขี่รถไฟฟ้าไป
พี่น้องบัดนี้อันวัยรุ่นอัดสี่เนาะวัยรุ่นหลายคนเลยสิพาเราไปโหลดคลิป ตามหาสัญญาณเน็ต นี่ไปโรงเรียนก็มี
ไปโหลดไปใส่ลิ้นเน็ต
ไปลิ้นเน็ต เดี๋ยวเราสิไปตามหาเน็ตนำกันเนาะว่าเพิ่นสิอยู่ไกลปานใดเด้
ขับออกจากเฮือนไก่เติบพี่น้อง
เด็กน้อยนี่แหละสิพาเราไป
เด็กน้อยพาไป <laughs> เขาจะอยากไปน้ำเฮาพี่น้อง
แม่น ประมาณสามแยกพุ่นบ่จักโตเกียว
เบิ่งดู
เบิ่งก่อน
เต็มโอ้สามจีสามขีดได้สามจีหนึ่งลองโหลดเบิ่งก่อนบ่มีวางห่มค่ะ
นี่มี มีคนสิไปโรงเรียนพร้อม อายทำไม นี่
เจ้าเจ้าเจ้า
ได้บ่เน็ต
สามขีดเลย
หลายคนแท้สิพาเราไปหาเน็ตนี่พี่น้อง อันนั้นอัดสี่บ่ว่างเลยอะนะ
ว่าเอาอะไรไปโรงเรียนบ่
แม่
ชูเจ้าไปเรียนอยู่ไส
อยู่โรงเรียนประนาม
ปะนามบ้านใหม่โอ้บนเฮาไปตลาดหั้นเนาะ
แม่นบ่
ใช่ไหมแม่นแม่นแม่นทางไปปะนามพู้นแหละ
บ่รู้ อ๋อ
ไกลเติบอยู่ได้เนาะเขาเจ้าไปโรงเรียนอันนั้นขี่รถขี่ไฟฟ้าไปพี่น้อง
แม่น
มันไกล
ซุ ซุมเจ้าชื่อหยังนี่ ฮะ
ชื่อแก่นจันทร์ อันนี้ชื่อแพท
แก่นจันทน์กับแพท โอเค
อืมเอาแสงขึ้นแน่หน่อยหนึ่ง
เอ้า คนนั้น คนนั้นย่างมาหยัง
อ้าวคือย่างมานะ
มาลิ้นเน็ตบ่
อืมมาเล่นเน็ตคือกัน
ใช้ใช้เน็ตหลักหยังจั่งมีเน็ตนี่
รักเก่า
หลักเก้า
ละเก้าอยู่เรือนก็ใช้ได้บ่คันใช้ละเก้า
ได้
ห่านพี่น้องเราสงสัยเราต้องได้ซื้อ
เอ้า มีบ่อนขายซิมอยู่บ่
บ่มี มีแต่อยู่ปะนาม
โอ้ ประนาม
เออ
ไหวอยู่บ่รถเรานี่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ย้านเบิดไผ
บ่ได้สาก โตโน่บ่ได้สาก เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ไปลิ้นเน็ต
ที่นางออกมา
ซุเจ้าเรียน เรียน ม.หยังแล้ว
มหก ตอนนี้มสี่
ม.หกกับ ม.สี่
อืม
โอ้ ใกล้สิจบแล้ว
ขาหมู
ท่าหมู่ ท่าหมู่อีกประมาณจักคน
ถามหมู่อีกผู้หนึ่งเฮือนลาวอยู่นี่
อืม โอเค
เทื่อหน้าพุ่นละเก้ามา
เดินทางต่อพี่น้อง เพราะว่าบ่อนเมื่อกี้นี่น่ะบ่มีเน็ต มีแต่ สามจี ถือว่าเราโหลดคลิปบ่ได้เด้อพี่น้อง สามจี เดี๋ยวเราสิไปต่ออีกหน่อยหนึ่ง โตโน่สิพาเราไป ทางกะ ทางแดงพี่น้องเอ้ยอึบอึบอุ้ย
เบิ่งแหน่ภูค่ะ
เกือบลงคลอง
เบิ่งภูนู่นไกลๆเลยไกลภูเลย ที่อย่างทางเนี่ยคือเป็นแบบมันคือขี่ม้าเลย พี่น้อง โยกเยกโยกเยก
นี่มีผู้พร้อม
หน้าไกลภูข้างเนาะ
อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่น้องคือโพดแท้ พี่ฝุ่น ขับช้าๆแน่ โอ้ ขับช้าๆแล้ว โอเค เพิ่นไปโรงเรียนเด้อพี่น้อง บ้านป้าหนาม
ตายก่อนอยู่ทางหลัง ตายดิว ดิวได้แก่นก็หายไปแหละบักดิวมันไม่ได้แรงปานใด บักบักหวานเนี่ยนะมือ
โดนัทไปลิ้นบุญมาตอนแรง ไปลิ้นเด้งดึงเนาะ เด้งดึงเด้งดึง
มือแรงมือแรงกระตูนหมดเลยมือแรงนี่ เออ ตูน
โตเกียวมีคนแอบมอง
ออกมาหาเน็ต มีเด็กน้อยพาว่า
เป็นผู้
บ๊ายบายเลย
หนึ่งหนึ่งสองสามบ๊ายบาย
ไปโรงเรียน เอาไปเล่น เอาไปเล่นเองเลยไหมวะ
เด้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 
พี่น้อง อันนี้ไม่ใช่รวยนะ เป็นเงินกีบใบหนึ่งใบละพันกีบเนาะจะจากบาทบ่ฮู้ เฮาสิมาให้เด็กๆค่ะเพิ่นพามาหาเน็ตเนาะให้ซื้อขนมพี่น้องอ้าวทำยังไง
ขอบใจ
อ้าวเอาไปเลยเอา
ขอบใจเด้อ
ให้ซื้อขนมเนาะพี่น้องเอาไป
ขอบใจ
มาผู้นี้
ขอบใจ
เอา เอาผู้นี้
ใจ
เอา เรียบร้อยพี่น้องให้ซื้อขนมเพิ่นพามาลิ้นเน็ตได้นี่ตั้งไก่แล้วพี่น้องมาตั้งแต่พูนพอมีหมู่มาเนาะเฮาก็ได้
อันนี้คือค่าแรงทั้งวันนะ <laughs> เวลารถไก่นี่ขี้ฝุ่นหลายเนาะพี่น้อง เราต้องใส่แมสเลย แต่เด็กๆบ่ใส่แมส
บักอ้อนบักอ้อน มือบ้านบ่บักอ้อน
ห้องหาหมู
บักเต็มเบ่ง ยักษ์ลา
เพิ่นจะเอารถจกขึ้นรถอันนี้เนาะ นี่ เด็กน้อยรอเบิ่ง เพิ่นจะเอาขึ้นแบบใดพี่น้อง
น้องคนไทยเนี่ย
เอา
ก้อนยังไง ใส่เทล เล่รถไฟ รถเทล
เพิ่นสิใส่น้ำมันติ เพิ่นสิใส่น้ำมัน ใส่น้ำมัน โอ้ย
เลยแม็ก เก้าแล้วก็ ไปที่นั่น เท่าน้ำมาบุได้ด้วยคน
พี่น้องตอนนี้เพิ่นมาขายกระปูให้เฮาเนาะ
สิบพันกีบยี่สิบบาทนี่พี่น้องกระปูแดงมาเบิ่ง ตัวใหญ่บ่โอ้ใหญ่อยู่เด้อ ใหญ่กว่าตลาดที่เฮาแวะบุญหัวหน้าอีกบุญหัวหน้าน้อยกว่านี้
แม่ อ๋อจะมาที่บ้านได้ไปบ่ใช่บ้านใช่ยันที่จะถึง
สิบพัน ยี่สิบบาท
ว้าใช่บ้านได้แล้ว
บ่ได้บ่ได้
มันจะไปหาคุดยิงเพิ่นนี้
พี่บอกแบบสิบพัน
โอ้กระบุญก้อนนะ
น้องเอาแหยงมาใส่
มาบุญ มายุ่ง
เอาแหยงมาใส่กระปูก่อนพี่น้อง
ไม่อยากเลย
เอาสิตายมาจักสินห้าสินแปด
โอ้เปล่าวะ
ยกตะกบ
มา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 เอาเสื้อผ้าเร็วเร็วเร็ว
เรื่องของเรา
ขอบใจเป็นอยู่บ่
บ่แม่นคนละตู่ได้ละ
ขอบใจ
นบงามๆ
ให้ป้าเป็นคนใหญ่ให้เนาะพี่น้อง
แม่น
พอป้าเพิ่นจะออกมาให้
ยังบ่ครบยังสอง
ให้พอดีคน
อืมเอาเออ
โอเค ได้พูละโต เทียบเบิ่งดู เทียบเบิ่งดู แปะใส่กระโต
อันนี้คือน้อยฉันใส่ได้บ่ล่ะ
เออ ให้เบี้ยกู
บ่แม่นคนนี้บ่
ได้อันนี้ค่ะจะใส่ได้อันนี้
โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่
ก็ดีเลยนี่
โอ้
คนลูกนะ
ให้เบิ่งดูเจ้าฮะ เออ พอดีเลย อันนี้ อันนี้โตยังอันนี้ โตยังอันนี้
เอาเลย
ปิกาจู
เครื่องสีสามมึงแน่
เออ แล้วจากเบิ่ง
หมอได้จ้า เสื้อตัวบดางอ่ะ
มา นางโบ
พอดีเลยวันนี้ค่ะอ่า
ไปว่าไหมเราจะพาไปหาเน็ต ไปวันนี้ อ่า แก๊งฟันน้ำนมของเฮาก็สิพาไปหาเน็ตเนาะพี่น้อง นางโบจะยิ้มหลาย
จะว่าหัว
เรียบร้อยพี่น้องได้เสื้อคนละโต
มาขอบใจเด้อเด้อเด้อเดี๋ยวว่านับนับภาษาว่าขอบใจเด้อพร้อมกันเด้อหนึ่งสองสาม
ขอบใจเด้อ
เยี่ยม
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย
ไม่
ไปหาเน็ตกันเด้อพี่น้อง
ไปหาเน็ตพี่น้อง เข้าทางนี้บ่
เออ
โอเค
ทางนี้แหละ อาจจะก้าวโค้งไปยังว่าแหละ
โอเค นี่
มันยังเหลืออีกนิดหน่อย
นี่ ควายเนาะพี่น้องเพิ่นกำลังสิออกลูกนี่เพิ่นก็เลยมาผูกไว้อัน มาผูกไว้กินเฟืองอยู่นี่
เนี่ย
แม่อะไร
เขาว่านะ
เออ
พี่น้อง แต่เกิดมาบ่เคยเห็นเขาควายแบบนี้จักเทื่อ
เออ
แม่แม่
นี่ล่ะพี่น้องของแซ่บที่แม่หวาตามหามาแสนนานเนาะก็คือปลากระโทงนี่เลยปลาสะโทงเนาะเพิ่นสิมีลักษณะปากแหลมๆแบบนี้เด้อพี่น้อง นี่ แบบนี้เลย มื้อนี้เราได้ประมาณสองปีเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่า แม่เพิ่นเอามาจากไสเนาะ หรือว่ามีคนเอามาขายให้เพิ่นบ่เนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังไปเก็บหมักเพชรอยู่อั่นหน้าปะทาเด้อพี่น้องน้องน้อยก็เลย ได้เบิ่งกัน พริกปิ้งปลาสะโทงเนาะให้แม่ นี่